แซ่บแห้ง มาเลยค่ะ
ดูสิ
อืม ทำไม
มันค้าง
แม่ถ่ายคลิปค่ะ ไลฟ์สดอยู่นะคะ
มันค้างมันกดอะไรไม่ได้เลยเนี่ย
กดออกค่ะ
ออกก็ออกไม่ได้ดูก่อนเนี่ย
แป๊บนึง กดปิดเครื่องแล้วก็เปิดใหม่ลูก
กดปิดเครื่องกดไม่ได้
รอแป๊บนึง
เป็นไงลูก ทำไมมันกระด้างเหรอ อะไรเดี๋ยวทำให้
เบาๆนะคะแม่ไลฟ์สดอยู่นะคะ
กลับแล้ว อ๋อเครื่องมันแห้งหมดเลย
เครื่องมันเป็นอะไรแห้งเหรอ
ไปให้แม่ทำอะไรเนี่ย เครื่องมันเวลากิน ไวรัสมันกินเดี๋ยวมันปิดเครื่องละ
อืม ไม่เอา เปิดทีวีเหรอ
ไวรัสอะไร ไวรัสในเครื่อง
อือฮึ
ไม่เล่นคีย์บอร์ด
แซ่บมาก เนี่ยเปิดแล้วค่ะ
คือไง
อืม ใส่เห็ดขอนขาว ไม่เห็ดขอนขาวหรอกอะ แมงสะดิ่ง แมงสะดิ่งซื้อมาใส่ตู้เย็นไว้ โดนเติบแล้วค่ะ
ตัดเสียงของกัน
เก็บลืม <laughs> อืม
อ๋อ โอ้มัน
แกงแบบทุบเด้อมันนึง
เอาลองเล่นดูที่จะดีไหม
แซ่บ
ไม่ทำเหรอ
ลูกโดด แสบท้องตะนายแล้วเนี่ย
เติมจังเลย
บ่กัดมันก็บ่แสบเนาะค่ะ ลูกโดดไหม แกงแบบถูก
วันนั้นหนูปิดไหม
แกงใส่ถาดนี่แหละแซ่บ